สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมการเตรียมดินปลูกผักกันนะครับ กิจกรรมยามว่างของผู้ว่างงานแห่งประเทศไทยนะครับ อยากจะถ่ายเล่นๆ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดู ว่าแต่ละวันทำอะไรบ้าง ไม่มีสาระนะครับ คลิปนี้ เริ่มจากการทำกระบะแปลงของเรานะครับทำจากปูนที่เข้าปูเป็นพื้นทางเดินนะครับ เอามาดัดแปลงใส่ได้มาจากบ้านเก่าของแม่นะครับ กว่าจะประกอบเสร็จก็เอวแทบหักครับ ซึ่งหนักมากๆ แผ่นหนึ่งน่าจะประมาณ 20 โล หรือไม่ถึงมั้ง คลิปนี้ก็ลองหัดทำเล่นๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก ระหว่างรอเวลาไปรับลูกกับศรีภรรยา ดินของเราก็จะเป็นดินก้ามปู ปุ๋ยคอก แล้วก็กากมะพร้าวสับประมาณนี้นะครับ ผสมกัน ส่วนจะปลูกผักอะไรตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะครับ เทเสร็จแล้วเราก็เล่นมือเลยครับ คนให้เข้า หลังจากนั้นเอาอุปกรณ์ทุ่นแรงจะได้เสร็จไว ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเตรียมดิน เดี๋ยวจะตากดินประมาณ 3 วัน จะปลูกอะไรเดี๋ยวรอชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ทำเล่นๆทำครับ สวัสดีครับ